คือว่าถ้าจะฟังเพลงของเสกโลโซนะ
อ่า
มีก๊อปปี้เยอะ
ใช่
ก๊อปปี้เยอะ
อืม
เหมือนมั่งคล้ายมั่ง
อืม
ละไม้มั่ง บางทีก็ออกละมั่งมั่ง เออแต่เด็กพี่ร้านขนมจีนก็คือ เขาเริ่มจับไมค์ขอขอให้ทุกคนหลับตา
คือหลับตาเลยคือฟังพิเศษเลย
หลับตาปั๊บแล้วฟังเสียง
อ่าเสกโลโซเลย
เสกโลโซออกจากเรือนจำมานี่ เขาชื่อว่า แพ็คแป๊บเดียว
เป็นอะไรกับแจ็คแป๊บโฮ
ไม่รู้เขา
แต่เหมือนไหมเหรอมาเขามาป่ะ
ไม่เหมือน คือเสกเลยมา เดี๋ยวค่อยฟังแป๊บหนึ่งสักครู่
คนไหนวะ
นี่แหละคนนี้แหละ เนี่ยไอ้เนี่ย
อ๋อเหรอ
นี่แหละ
โอ้โหไปถ่ายกล้องนะพระคุณเลย โอ้โถ เพชรในตมก็ไม่บอก นี่ช้างเผือกในป่าใหญ่เนี่ย อยากฟังเลย เดี๋ยว เออพี่พูดให้อยากฟังเลย
เธอรักฉันบ้างไหม
เอาละ
หลับตาขอขออย่างเดียว
นี่เห็นเราฝึกมานานแล้ว
เอ้ามา
แทบใจจะขาด
เออไหมเสกไหม
ก็ ก็ยังรักเธออยู่ ยังรักเธออยู่
โอ้โหเฮ้ย
แต่ไม่รู้แต่ไม่รู้จะห้ามยังไง ต้องบอกเธอไป
กับพี่นะแม่งคือ
แต่ใจสุดจะลา
พี่เสกแม่งมาเล ย
เธอ
แม่ง
เพียง
ร้องหน่วงด้วยหน่วงด้วย ว้าย หยุดหยุดหยุดนี่คือหยุดให้ให้แฟนร้อง
จะจากไป
ไป
แค่ไหนจากไป
หัวใจเจ็บปวด
แค่ไหน เราเป็นอันโต้แล้ว อยู่ข้างใน อีกนานไหม
ไม่นานไอ้สัตว์
ที่จะเอาผมกองไฟ มันทรมานแทบจะขาดใจ
อย่าทรมานนะมึง
ฉันหน่อยได้ไหม ก่อนที่เธอจะจากไป ก่อนที่ลมหายใจ ฉันจะสิ้นสุด วันนี้ บอกฉันคือได้ไหม อยากจะถามครั้งสุดท้ายก่อนคืนวันอันโหดร้ายจะมาถึง โอ้ย
บอกฉันหน่อยได้ไหม
ได้กูจะบอกมึงนะเออหลอกฉันนะ ถ้าไม่รักก็บอกกัน ตั้งแต่วันนั้นนะ นะ
จะได้หัวใจยังไม่มาเลย
อย่าฝัน
จะได้หัวใจ